สวัสดีครับ พบกับช่องวาดการ์ตูนกันเถอะนะครับ คลิปนี้เราจะมาวาด ตัวการ์ตูน จากเรื่อง วันพีช นะครับ เป็นแบบ จีบิ ตัวนี้คือโดฟลามิงโก้นะครับ อันดับแรกให้เราวาดหัว กลมๆก่อนนะครับ เหมือนจะสูงไป ต่อมาก็เป็น ลำตัวนะครับ มีท่าทางด้วย วาดเป็นขาก่อนแล้วกัน ตัวนี้จะเป็นขาเล็กๆแล้วกันเนาะ อ้าว มันใส่กางเกง ที่ เรียกว่าอะไรดี ครึ่งแข้งนะครับ แล้วก็รองเท้าเป็นรองเท้าแบบไหน ขอดู ข้อมูลนิดนึง ก็เป็นรองเท้า เหมือนรองเท้ากังฟู วาดเป็น วาดเป็นท่าที่ เอ่อ ตอนที่แบบ เอ่อ ไม่ได้ใส่เสื้อ ที่เป็นขนนกนะครับ เอาเสื้อขนนกคลุมไว้เฉยๆ มันก็จะมีเสื้อตัวข้างในเนาะ มันเป็นเสื้อที่ผูกเอาไว้ แล้วเสื้อก็เป็นลาย ไม่วาดลายนะครับ ขี้เกียจแกะลายมัน มีกล้ามด้วย มือ ตัวการ์ตูนแบบ จี บี ก็เราก็ไม่ต้องเก็บรายละเอียดอะไรเยอะนะครับ แล้วก็มีขนนกคลุมอยู่ ทำคร่าวๆไว้ก่อนนะครับ <coughs> มันเป็นเสื้อขนนกเนาะ จะมีแขนเสื้อด้วย เราก็ทำเป็นแขนเสื้อออกมา ปุ๊บ ขนนกคลุมเยอะๆหน่อย ประมาณนี้นะครับ ต่อมาเรามาวาดหน้ามันดีกว่า แบ่งเส้นกึ่งกลางหน้านะครับ หน้าก็ไม่ต้องให้มันเหมือนในตัวการ์ตูนมาก เพราะเราวาดเป็นแบบ จี บี นะครับ อันนี้เป็นตาเนาะ ตาก็จะเป็นแว่น แว่นเป็นลักษณะคล้ายๆใบไม้ ทำคร่าวๆก่อน เดี๋ยวค่อยมาปรับแต่ง จมูกแล้วก็ปาก เป็นแหลมๆนะครับ ไม่ได้ทู่เหมือนหยดน้ำนะ เสร็จแล้วก็จะมีเส้นขีดกลางปุ๊บ ทรงผม เป็นผมสั้นๆเกรียนๆนะครับ มีหูด้วย ผมก็วาดให้เป็นโครงร่างก่อน แล้วค่อยมาใส่รายละเอียดที่มันตั้งๆชี้ๆ ก็เสร็จนะครับ โดฟลามิงโก้ ในแบบ จี บี วาดง่ายๆนะครับ วาดตัวส่วนที่เป็นเลนส์ของแว่นตาด้วยนะครับ มีฟันด้วย วาดเป็นขนนก โอ้ ดินสอทะลุกระดาษ บ่งบอกได้ว่าควบคุมน้ำหนักมือไม่ค่อยอยู่แล้ว คงเป็นเพราะว่าตอนนี้ก็ดึกแล้วนะครับ โอเค โดฟลามิงโก น่าจะแค่นี้ก็เสร็จนะครับ กางเกงลายๆของมันเราก็จะ ขี้เกียจแกะลายนะครับ ก็ ช่างมันนะครับ ดึงลงมานิดนึง ให้มันอยู่กลางหน้ากระดาษนะครับ ต่อมาเรามาตัดเส้นกันดีกว่า เอาปากกาเส้นใหญ่ตัดเส้นรอบนอกนะครับ ตัดเส้นไปเรื่อยๆ ต่อมาก็ใช้ปากกาที่เส้นเล็กลงนะครับ ปากกาเส้นเล็กแต่ราคาแพงกว่า เก็บรายละเอียดในส่วน ที่อยู่ด้านในนะครับ โครงหน้า รายละเอียดของหู แว่นตา อันนี้เป็นเลนส์ของแว่นตานะครับ จมูกแหลมๆ แล้วก็ปาก มีฟันด้วยนะครับ แล้วก็เป็นโครงหน้า คราวนี้ก็ เป็น เสื้อคลุมส่วนที่คลุมไหล่ มีเป็นขนนก ประปรายอยู่ด้านในตัวด้วยนะครับ เสื้อคลุมส่วนที่คลุมไหล่อีกข้างหนึ่ง แขนเสื้อนะครับ แล้วก็เป็นมือ เสื้อตรงนี้มันเอามาผูกกันนะครับ วาดลายเสื้อด้วยดีกว่า มันจะได้ดูไม่โล่ง อันนี้เป็นกล้ามนะครับ ตามด้วยเข็มขัดมีลายกลมๆ แล้วก็กางเกงที่ไม่วาดลวดลาย เพราะขี้เกียจวาด นี่ เหลือตรงนี้นิดนึง โครงหน้านะครับ แล้วก็หู อ่า เสร็จเรียบร้อยนะครับ โดฟลามิงโก้ ก็ สำหรับโดฟลามิงโก้แบบจิบิก็เสร็จแค่นี้นะครับ อาจจะ บรรยายงงๆนะครับ เพราะว่าเริ่มดึกแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ